الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله. قال الله تعالى في الكتاب القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور ومحدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักที่มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผมขอย้ำเตือนแก่ตัวเองแล้วก็ท่านพี่น้องทั้งหลายให้เรา อดทนในการทำในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ใช้เราเอาไว้และอดทนออกห่าง จากสิ่งที่พระองค์ได้ห้ามเรานะครับ อันไหนที่อัลลอฮ์ได้ใช้เราเราก็พยายามทำมันจนสุดความสามารถและอันไหนที่อัลลอฮ์ได้ห้ามเราเราก็อดทน ข่มจิตใจของเรานะครับระงับสิ่งเหล่านี้จากสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ห้าม หากเราประคองสองสิ่งนี้ไว้ด้วยกับความบริสุทธิ์ใจและก็ตรงตามแบบฉบับที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้ได้สอนเอาไว้ได้เป็นแบบอย่างให้กับเรา เราจะประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ คุตบะห์ในวันนี้นะครับพี่น้องไม่มีอะไรมากนอกจากผมมากระตุ้นตัวเองแล้วก็ท่านพี่น้องทุกท่าน ให้เราเนี่ยตระหนักถึงว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะไปยืนหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮ์จัลลาวะอาลาและเราเนี่ยจะเอาการงานทั้งหมดของเราอัลลอฮ์จะดึงมันมาเพื่อที่จะคิดบัญชีพี่น้องที่รักที่มีเกียรติทุกท่านหากวันนี้นะครับเรามีอามันที่น้อยนิด มาดแม้นว่าเราเข้าสวรรค์แน่นอนว่าการตอบแทนของอัลลอฮ์ใครที่ทำเยอะก็ได้เยอะและสวรรค์ชั้นสูงสุดที่จะอยู่ร่วมกับบรรดาอัมบิยะบรรดารอซูลบรรดาซอลิฮีนบรรดาอุลามะทั้งหลายบรรดาซอฮาบะห์ ทั้งหมดที่อัลลอฮ์การันตีว่าพวกเขานั้นเป็นชาวสวรรค์ มันไม่ใช่ง่ายครับพี่น้อง เท่าที่ผมพยายามค้นคว้าหาคำตอบหากมันผู้ใดใครก็ตามที่เขาเนี่ยมีสิ่งที่เป็นความชั่วหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีมากแม้ว่าในกูโบสเขาถูกลงโทษ ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะถูกลงโทษอย่างถาวรไปจนกระทั่งวันกิยามะห์ไม่ใช่ บางครั้งเนี่ยอัลลอฮ์อาจจะอภัยโทษให้เขาอาจจะ โทษที่เขานี่ได้มีอาจจะถูกเขาเรียกว่าคิดบัญชีในกูโบสแล้วแต่ถ้าหากว่ายังไม่หมดแล้วต้องไปคิดในวันอาคิเราะห์อีกวัลอียาซุบิลลาห์ อัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยได้พูดถึงความน่ากลัวในการอาซาบเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในซูเราะห์อันนะบะ นะครับและว่าไม่ว่าจะเป็นในซูเราะห์อัลกอลัมที่อัลลอฮ์บอกกะซาลิกัลอาซาบ นะครับและเช่นนี้แหละก็เป็นการลงโทษของเราวะละอาซาบุลอาคิเราะติอักบัรลากานูยะละมูนเป็นการลงโทษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเจ็บปวดสาหัสสากรรจ์ที่สุดหากพวกเจ้าเนี่ยรู้ เพราะฉะนั้นนะครับวัลอียาซุบิลละห์ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราเนี่ยรอดจากการถูกพระองค์นั้นลงโทษในวันอาคิเราะห์ หนึ่งในดุอาที่ยิ่งใหญ่นะครับร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอาซาบันนารเป็นดุอาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดดุอาหนึ่งที่เราจะต้องจดจำมันแล้วก็อ่านอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักที่มีเกียรติทุกท่านพี่น้องทราบไหมครับว่าคนที่เขาเนี่ยไม่ใช่มุสลิมที่เขาเนี่ยพยายามจะโจมตีอิสลามเนี่ยเขาไม่ได้มีเป้าหมายในวันอาคิเราะห์เลยเขาไม่มีอะไรเลยฉะไหนเราที่มีเป้าหมายในวันอาคิเราะห์เราถึงไม่มานะอุตสาหะเหมือนกับพวกเขาเหล่านั้น พวกเขาเหล่านั้นพยายามผลิตตำราเนื้อหาวิชาการเพื่อที่จะมาโจมตีอิสลามฉะไหนเราไม่ต่อสู้กับพวกเขาเหล่านั้นในสภาพที่เราไขว่คว้าดุนยา ทำไมเราไม่ต่อสู้กับพวกเขาเหล่านั้นเปรียบดังที่เราเนี่ยเห็นเด็กช่าง เพื่อช่วยเหลือพรรคพวกของเขาไม่สนถูกผิดวัลอียาซุบิลละห์แต่เราไม่ทิ้งเพื่อนเช่นกันฮะศาสนาของอัลลอฮ์เราก็ไม่ทิ้งมันเช่นกันเราก็จะต้องมีความมานะอุตสาหะมีความอดทนในการขจัดชุบฮาตในการที่เราเนี่ยจะมาต่อสู้กับความเท็จเหล่านี้ ผู้คนเยอะแยะมากมายเขาเพียงต้องการแค่ชื่อเสียงในดุนยาแล้วก็จากไป พี่น้องลองคิดดูว่าคนที่อยู่100 ปีที่แล้วเนี่ยที่มีชื่อเสียง เยอะแยะมากมายแต่ปัจจุบันกลับไม่มีใครแล้วที่เขาเนี่ยมีชื่อเสียงจนกระทั่งปัจจุบันต่างจากอุลามะที่เราเนี่ยเคารพรักที่มีผลงานเชิงประจักษ์เป็นตำราศาสนาที่สอนมาสู่พวกเราไม่ว่าจะเป็น ท่านอิหม่ามชาฟิอีรอฮิมะฮุลลอฮ์หรือท่านอิหม่ามอะห์มัด แล้วก็อิหม่ามมาลิกนะครับแล้วก็อิหม่ามฮานาฟีและอีกเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอิบนุฮัซมิน นะครับแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์อบูบักรอุมัรอุสมานอาลีนะครับรวมถึงอีก จำนวนมากที่ชื่อเสียงเหล่านี้นะครับได้ตกทอดมาถึงพวกเราและทำให้ เราเนี่ยปฏิบัติในสิ่งเหล่านั้นและพวกเขาเหล่านั้นก็ได้ผลบุญด้วย ถ้าเรามาดูครับพี่น้องปัจจุบัน น้อยมากครับพี่น้องมุสลิมที่จะมีความสามารถหลายๆคนตั้งคำถามที่ไม่ใช่มุสลิม มาใส่ร้ายมากล่าวหาท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาวัลอียาซุบิลละห์ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใส่ร้ายท่านนบีว่าทำไมแต่งงานกับเด็ก เป็นหน้าที่จำเป็นที่เราจะต้องหาความรู้แล้วก็แก้ไขชุบะฮัตตรงนี้ต้องต่อสู้กับคนเหล่านี้ นะครับ เป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะยอมไม่ได้พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้มีสวรรค์เป็นอะไรเป็นการันตีเขาไม่รู้เลยว่าตัวเองจะไปไหนแต่พวกเขาขยันขันแข็งที่จะโจมตีอิสลามเราที่เชื่อมั่นว่าวันกิยามะห์เนี่ยมีอย่างแน่นอนเราเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะสอบสวนเราอย่าง 100% และเราเชื่อว่าณวันนั้นเนี่ยจะมีสวรรค์กับนรกเท่านั้นไม่มีทางไหนแล้วแต่ฉะไหนเลยหัวใจของเราไม่มีความรู้สึกที่จะมาต่อสู้กับคนเหล่านี้แต่ทำไมหัวใจของเรากลับรู้สึกเฉยเมย ที่คนเหล่านี้โจมตีอิสลามอยู่อัลลอฮฺตะอาลาได้พูดไว้ในซูเราะห์อัลกอฟิรใช่ไหมฮะในกลุ่มชนของนบีมูซานักอธิบายว่าหมายถึงกลุ่มชนของนบีมูซายาเกามีอินนามะลฮายาตุดดุนยาใช่ไหมครับมาตาอุวะอินนัลอาคิเราะห์ ฮยาดารุลกอรอรคนเหล่านี้นะครับทำไมฮะ นักวิชาการอธิบายว่าเขาเนี่ย เบื่ออัลลอฮ์ทำให้เขาเบื่อในดุนยาเนื่องจากทำไมพวกเขาเนี่ย เลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในดุนยาแทนที่จะเลือกอาคิเราะห์เป็นบั้นปลายของเขา และนักอธิบายตัฟซีรกุรอานได้อธิบายต่อว่าดุนยานั้นน่ะเป็นสิ่งที่ไม่นานมันก็สูญสลายไปไม่นานมันก็หายไปแต่วันอาคิเราะห์จะจีรังอยู่กับเราและเราก็จะอยู่ในวันอาคิเราะห์อย่างถาวรโดยที่ไม่หายไปไหนและอยู่ในนั้นตราบนิรันดรนั่นเองนะครับความสำคัญณตรงนี้นะครับที่ผมอยากกระตุ้นตัวเองแล้วก็ท่านพี่น้องทุกท่านให้เรา มีความกระตือรือร้นให้เราเนี่ยมองอาคิเราะห์เปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยได้ถือเพชรและเราทิ้งดุนยานี้เปรียบเสมือนที่เราเนี่ยเลือกที่จะถือเพชรในการทิ้งก้อนหินมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับพี่น้องถ้าเราเลือกที่จะถือก้อนหินแล้วทิ้งเพชรเม็ดงามนั้นเอาไว้และการแสวงหาความใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ด้วยกับการเลือกคบเพื่อนที่ดีก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญเชคอับดุลเราะห์มานอัสซุเดได้อ่านคุตบะห์ครั้งหนึ่งในวันอาราฟะห์เชคได้บอกไว้ว่าจริงๆแล้วเพื่อนที่ไม่ได้ใส่ใจในวันอาคิเราะห์เนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนแท้ของเราเพราะฉะนั้นการเลือกคบเพื่อนที่มี เขาเรียกว่ามีศาสนาที่สามารถนำพาเราไปสู่อาคิเราะห์ที่อยู่กับการอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ที่ออกห่างจากความผิดที่เพื่อนที่ไม่ได้อยู่กับการ สัมมาเลเทเมาก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อจะดึงอีหม่านของเราแล้วก็เพื่อที่จะให้เรามี เขาเรียกว่ากำลังใจมีความรู้สึกแรงกระตุ้นที่เราจะมาช่วยเหลือศาสนาของอัลลอฮ์นั่นเองพี่น้องครับน่าเสียดายจริงๆในฐานะที่พวกเราเนี่ยมีความเชื่อมั่นและมั่นใจว่าวันอาคิเราะห์เนี่ยจะปรากฏต่อหน้าเรา วันอาคิเราะห์เนี่ยจะเป็นวันที่รอเราไปถึงสถานที่แห่งนั้นแล้วก็รับการตอบแทนจากอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกไว้ในซูเราะห์ซันซะละห์ ฟะมันยะมัลมิสกอลซัรเราะตินค็อยรันยะเราะห์ นะครับมาแม้นะครับใครผู้ใดที่ปฏิบัติอามัล อิบาดะห์ที่เป็นความดีเล็กเท่าเสี้ยวอนูหนึ่งยะรอฮูวันกิยามะห์นี่อัลลอฮ์จะให้เห็นมันวะมันยะมัลมิสกอลซัรเราะตินชัรรันยะเราะห์และหากผู้ใดที่ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่วนั้นอัลลอฮ์ก็จะให้เห็นมันแม้แต่เสี้ยว ละอองหนึ่งหรือผงธุลีดินเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่มีความสำคัญครับพี่น้องที่เราเนี่ยจะต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มาแสวงหาความรู้ศาสนาเพื่อที่จะขจัดชุบฮัตในสังคมอย่างน้อยที่สุดหากเราเนี่ยไม่มีความสามารถเนื่องจากแน่นอนครับเราพูดแบบวิชาการว่าคือทุกคนเนี่ย IQ ในการแสวงหาความรู้ศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่เท่ากันหมดบางคนอันนี้พิสูจน์แบบหลักวิทยาศาสตร์นะครับเราก็พูดกันอย่างตรงไปตรงมาบางคนเก่งกว่าอีกบางคนก็ใช่ และที่สำคัญคืออะไรครับคือวันอาคิเราะห์เนี่ยเราในดุนยานี้ครับต้นทุนในการใช้ชีวิตของเราไม่เท่ากันแต่ต้นทุนที่เราเนี่ยจะใช้ในวันอาคิเราะห์ต้นทุนที่เราเนี่ยจะเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์เนี่ยเท่ากันหมดครับพี่น้อง หากว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะแสวงหาความรู้หรือตอบโต้ชุบฮัตได้ อย่างน้อยที่สุดครับพี่น้องเราก็สนับสนุนบรรดาคนที่เขามีความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่าสนับสนุนในด้านทุนทรัพย์ที่เรามี หรือต่อให้เราไม่ได้อีกเราก็อย่างน้อยเราก็ไม่ไปรังเกียจไปโจมตีคนเหล่านี้ไม่ใช่คนเหล่านี้มาชี้แจงสภาพสังคมที่เลวทรามสภาพสังคมที่เลวร้ายเหมือนหะดีษท่านนบีได้บอกนะครับบะดะอัลอิสลามุกอรีบันวะซยะอูดุกอรีบันกะมาฟะตูบะลิลกุรบะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ อิสลามเนี่ยเริ่มต้นด้วยกับคนแปลกหน้าแล้วก็จะหวนกลับไปหาอัลลอฮ์ดังคนแปลกหน้าอีกครั้งหนึ่งท่านเชคอับดุลอาซิซบินบาสก็ได้บอกไว้นะครับในการอธิบายหะดีษบทนี้ ส่วนหนึ่งนะท่านนบีก็ได้ชี้แจงว่าอัลลซีนะยุสลิฮุนะอินดะฟะซาดินนาสคือบรรดาผู้ซึ่งที่เขาเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงแก้ไขสังคมในสภาพที่สังคมเสื่อมทรามหากเราเห็นบรรดาคนเหล่านี้มาชี้แจงว่าสิ่งเหล่านั้นผิดสิ่งเหล่านั้นไม่ถูกอย่างน้อยที่สุดหากเราไม่สนับสนุนเราก็อย่าไปขวางเขาครับพี่น้องอย่างน้อยที่สุดนี่คืออันนี้สุดๆแล้วที่ถ้าเราไม่สนับสนุนอีกเราแถมไปขวางเขาอีกวัลอียาซุบิลละห์นะครับเราจะมองว่าคนเหล่านี้สุดโต่งคนเหล่านี้ นะครับ แจกนรกให้คนอื่นไม่ใช่ คนที่บอกถึงนรกสวรรค์คืออัลลอฮ์ตะอาลานะครับอัลลอฮ์ตะอาลาได้พูดไว้หมดได้ชี้แจงไว้หมดแล้วนะครับเรามีหน้าที่ที่จะมา เป่าประกาศมาเรียกร้องผู้คนให้รู้จักสวรรค์และนรกให้รู้จักสิ่งที่จะนำไปสู่ความดีงามและสิ่งที่จะออกห่างจากความชั่วร้ายทั้งหลายนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ตัวของผมและก็ท่านพี่น้องได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้มีเขาเรียกว่าได้มีแรงกระตุ้นให้เรามาทำงานศาสนาให้เราเนี่ยมาช่วยเหลืองานดะวะห์ของอัลลอฮ์ทำให้กะลิมะตุลลอฮ์นั้นสูงส่งทำให้พระดำรัสของอัลลอฮ์นั้นยิ่งใหญ่ใครก็ตามที่ด่าทอด่าว่าอิสลามเราก็จะชี้แจงในสิ่งที่เป็นสัจธรรมด้วยกับวิชาการนะครับอากูลุกอลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรุฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم انصر المجاهدين في غزة وفي كل مكان. اللهم اهد المسجد الأقصى من براثن اليهود الغاصبين المحتلين. اللهم اهد المسجد الأقصى من براثن اليهود الغاصبين المحتلين. اللهم اهد المسجد الأقصى من براثن اليهود الغاصبين المحتلين. أسأل الله أن يحفظ المملكة العربية السعودية من أعداء الإسلام، وأن يوفق خادم الحرمين الشريفين لما يحبه الله ويرضى. اللهم احفظ علماء المسلمين السلفيين الربانيين في كل مكان. رب اجعل هذا البلد آمنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.